เดี๋ยววิดีโอนี้มีเนื้อหา spoil แหลก
Three two one link start
ยินดีต้อนรับสู่ซาร์อาราลา
Sword Art Online เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม
เฮ้ยนี่คือเกมที่ดีที่สุดละ
พวกแกจะถูกขังอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีคนเคลียร์ชั้นที่หนึ่งร้อย
ชิบหายแล้วไง
ส่วนใหญ่พวกแกเป็นตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าตายในเกมโลกจริงก็ตายเลยนะ
อ้ายปล่อยกูไปไอสัตว์ตัวประกอบมานี่คือฉันต้องการลูกน้องสายฮาน่ะ
ถ้าคิดว่าฉันเป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้นะฉันจะได้ทำมากกว่านั้น
หุบปากใครมึงค่อยกลับมาตอนที่มึงเป็นตัวละครหลักแล้วกันนะ
สองเดือนผ่านไปตายผ่านไปสองพันศพสองเดือนเมื่อกี้มีคนตายไปมากมายเพราะฉะนั้นเราห้ามตายและสัตว์เจ็บแม่กูตาย
แดกยานี่เข้าไป
ไม่อย่าเลยเก็บไว้กินเถอะ
กูบอกมึงว่าให้มึงแดกยานี่เข้าไป
ฝากลูกเมียข้าด้วย
พูดมากว่ามึงแดกยาได้ยังเนี่ย ทำไมมึงไม่แดกยาวะไอ้เออช่างแม่งเถอะ วาตาวาย
มึงจะร้องทำเชี่ยอะไร
โอ้ยมึงเทพจำมึงชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย
เพราะฉันคือนักดาบสีดำไงล่ะ
ขี้โมไปได้ไอ้สัตว์มึงเก่งขนาดนี้มึงเติมไปเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ กากว่ะพวกมึงอะ
โอ้ยโอ้ยทำไมไฟไม่เข้าโอ้ยเหี้ยนี่โปไอ้สัสปอเก็บ
เหี้ยมันไม่เข้า
โอเคถึงเวลาแล้วหาเมียดีกว่าวะพันห้าน้องว่าไงครับผม
แต่ว่าสนใจ
เอาอีดอกพันห้าน้องว่าไงครับผม
กูจะบอกตำรวจ
พันห้าน้องว่าไงอะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกกูเป็นเมน
แล้วเธอล่ะแม่สาวทรงโต
อืมโอ้โอ้ได้สิเอาไหมได้สิไม่ได้สิโอ้ไม่ให้กูพูดเลยเสร็จไง
เย็ดแน่นอนไง แต่งงานกันป่ะ
ได้สิ
อยากปั๊มลูกเป้า
จัดมา
เฮ้จัดให้อย่าให้เสีย
เฮ้ยเธอฉันมีลูกว่ะ
พ่อมึงอะไม่มีหรอก
วายลูกฉัน
เออมึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆเลย
เอามาเรียกเธอนะ
ไม่
นะทีลิโตะ
อืมไม่
นะ
ไม่
กูจะไม่ให้เย็ดสองเดือนนะ
เออก็ได้ฉันรับปากว่าจะเลี้ยงดูเธออย่างดีเลยล่ะแล้วพาไปเดินเล่นด้วย
นี่ป๊าป๊ามาม่าใช่ป่ะ ใช่จ้า
ไม่เว้ยผู้นายช่วยถอยออกไประหว่างที่ฉันโทรเทพได้ปะ เคจู่ๆกูใช้ดาบคู่เฉยๆครับ
ไอ้คิริโตะนี่มัน skill อะไร
หุบปากไปใครค่อยคุยกับกูตอนมึงเป็นตัวละครหลักแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่มีใครในเกมเอาชนะฉันได้หรอกเว้ย
โอ้อย่ามาทำเป็นแอคเลยสัตว์นี่ข่าวว่าแกโหดใช่ไหมมามาโดนกันเถอะ
เอาได้นะหากคิดว่ามึงเก่งมึงก็เข้ามาดิสัตว์ เฮีย
ไอ้แก่ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงโป
ทำไมล่ะ
มึงคือไอ้คายาบะสินะบอกกูเถอะ
ก็จริงเลย
เอาเอาก็เห็นเห็นอยู่ว่าคนอื่นเขาล้มฉันไม่ได้นะ
โอเคกูนี่แหละขยบายกิโกะแล้วเรามาสู้กันเถอะนะ
เอาเชื่อจริงดิกูแค่พูดไปเรื่อยๆนะเนี่ย
เจ็บเหลือเกิน
อาซึนะทำไม
โลกหน้าขอเจอกันอีกรอบใหม่นะคิริโตะ
ยังไงกูต้องตายอยู่นี่นี่หว่าไอชิบหาย
มึงตาย
เปิดโปรแม่งเลย
เออไอ้ขี้โกงไอ้ควาย
เออ เฮ้ย จี จี easy
นายชนะเกมนี้ยินดีด้วยนะ
เอาไอสัตว์ทำไมต้องเอาคนเป็นพันๆคนติดอยู่ในเกมส้นตีนนี่วะ
กูไม่รู้กูอีดี
ไอเชี่ยมึงแม่คนล็อกวะ
เราจะกลับไปเราต้องไปเย็ดกับมันเลยนะ
จัดไปเฮ้ยตื่นอมกล้วยก่อน
เขาไม่ตื่นขึ้นมาหรอก
เออว่าแต่มึงเป็นใครวะ
ฉันนี่แหละตอนเราจะไปที่เจ้าเมียเก๋
อ๋อเยี่ยมไปเลยไอแว่นจงรับมือกับชะตากรรมที่มึงจะได้เล่นซะ
พี่หนูรักพี่นะ
โทษนั่นน้องสาวฉันไม่สนใจเธอหรอกนะอีทกูควรทำ
เอ้ย
พี่มีเกมเข้าใหม่สนใจได้ไหม
ไงดีวะ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นเกมหรอกนะฉันจะต้องหาทางช่วยอาซึนะให้ได้โอ้ยเฮียเกมนี้มันบินได้ด้วยเหรอโคตรอยากเล่นเลยเว้ย
แล้ว แล้วออสนะมึงล่ะ
เดี๋ยวใครคืออาสนะวะ
นี่นายผมดำและใหญ่ยาวเหมือนพี่ฉันเลย
อ๋อส่วนเธอก็คือลือคือลือเบิ่มเบิ่มเหมือนน้องฉันเลยล่ะ
ฉันอยากให้เขามาเจอหน้านายจัง
ว้าวถ้าฉันเป็นพี่ชายเธอต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่
นี่พี่เหรอ
อ้าวนี่กูเป็นพี่มึงเหรอเนี่ยเฮีย
ไม่ มาไม่ได้
สู้กูคนเดียวอาจจะมีโอกาสกับกูก็ได้นะ
ไม่เป็นไร เรามาเล่นเกมกันเถอะ ถึงนี่แล้วต้องมีเลเวลสูงเพื่อจะเข้าไปได้นะ
เฮ้อมึงคิดว่ากูเป็นใครกูคือคิริโตะ
เอาเชี่ยนี่
เอาละสงสัยต้องไปจีบสาวเพิ่มละ
ถึงเวลาแล้วสินะ ทีมเวิร์ก
สวัสดีครับผมตัวประกอบคนหนึ่งฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ
เอาละผ่านมาได้ละเดี๋ยวพาออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วจะออกไปยังไง
skill พี่เอกดิ
โอ๊ยโอ๊ย
ไอไอเชี่ยว่า
โอ๊ยโอ๊ย
มีการตายอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะมึงมาได้ไงเนี่ย
ใครบ้าโห
แบบนี้ก็ได้เหรอวะเปิดโปรแม่ง
เป็นไปไม่ได้ ใครให้มา
อะไรมึงขยะบะไง
ไอ้ใครยาบา
อือโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บกว่าไอ้เหี้ยแล้วมึงตีอะไรของมึงเนี่ย
โอ๊ย
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ถึงบทสรุปแล้วฉันช่วยเมียไว้ได้กระทืบไอ้หมาเจ็ดแม่แว่นและหนีออกมาจากเกมหลังถูกขังมาสองปีโคตรเชี่ยเลยวะ กูว่ามีบางอย่างที่ต้องทำอยู่วะนั่นก็คือกลับไปเล่น Sword Art Online ไงล่ะโอ้ย
ขอขอบคุณขอบคุณคาโรไลน่า สองพันสี่ นะครับที่ร่วมพากย์ในวันนี้ แล้วไปติดตามช่องน้องของเขาได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับปิดช่องได้ซัด